ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า วันนี้เราขอเสนอตอน จับอะไรได้บ้างอะแต่ก็ห้ามโยนมันออกไปนะ คืออะไรเหรอ นั่นสิ งงไปหมดแล้ว ว่าแต่ครูฮิโรบายของเราทะลุมาจากหลังคาทุกคน
เฮ้ย นั่นมันอะไรกันครับเนี่ยครูฮิโรบาย
เออ ไม่ต้องตกใจ เมื่อคืนฉันฝันว่าฉันออกนอกโลกไป แต่ว่าตอนนี้ฉันกลับมาแล้ว
ฮะคุณครูเพ้อเจ้อชะมัดเลยอะ
เอาล่ะ อย่ามัวเสียเวลาเลยดีกว่า วันนี้เราจะไปทำภารกิจกัน
ภารกิจอะไรหรอครับ
เอิมมันคือภารกิจ question mark
ฮะ ภารกิจ question mark อะไรของครูครับเนี่ย
เฮ้ยครูฮิโรบายโดนกล่องทับ
โอ้ยช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วยพิกแมน อย่ามัวแต่หัวเราะได้ไหมอ๋อขอโทษทีครับ เอ้ย
ไม่มีใครช่วยฉันเลยสินะ
นี่ นายไปช่วยครูฮิโรบายสิซอมบี้
ช่วยอะไรล่ะ ครูเขาออกมาได้แล้วนี่
ว่าแต่ครูฮิโรบายสงสัยอะไรในกล่องนั้นนะ
อืม เดี๋ยวครูขอเปิดดูก่อนละกันว่ากล่องนี้มันมีอะไร เฮ้ยเอาฉันแทบจะเป็นลมเลยนะ ก็ไม่เห็นจะมีอะไรนี่นะ พิกแมนเห็นไหม
ไม่เห็นนะครับ ผมไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรแปลกใหม่เลยอะครับคุณครู
ครูครับ เหมือนจะมีกล่องร่วงลงมาจากท้องฟ้าอีกกล่องนึงนะครับ ผมได้ยินเสียง นั่นไงครับ มีดาวส่งกล่องลงมาครับ เฮ้ย ไหนแกลองเปิดดูสิพิกแมน เดี๋ยวนะครับ ผมคิดว่าในกล่องนี้นั่นไงครับ มันคือเจ้าอู๊ดจริงๆด้วย นี่ตามฉันมาทำไมล่ะเนี่ยเจ้าอู๊ดเฮ้ย มาแต่หัวซะด้วยแล้วตัวไปไหน
อืมวันนี้สบายจังเลย อุ้ย เฮ้ย กล่องอะไรล่ะเนี่ย
ว้าว ใหญ่ซะด้วย ขอเปิดดูหน่อยได้ไหมว่าข้างในคืออะไรอะ เป็นของขวัญที่ร่วงลงมาจากฟ้าแน่ๆ มันเป็นของขวัญที่ดีที่สุดแน่ๆเลย เฮ้ย สลาม ฉันเห็นนะ เฮ้ย นายมีเค้กด้วยเหรอ ขอกินด้วยได้ไหมอะ เฮ้ย สลาม ฉันขอกินด้วยคนสิ
อยากกินนะใช่ไหม เอาไปเลย creeper เอาไปกินเลย
โอ้ย อร่อยชะมัดเลยอะ
คุณครูครับ ผมต้องไปหากล่องสีเหลืองที่ไหนล่ะครับ
นายก็ไปหาเอาสิตามต้นไม้น่ะ
เออตามต้นไม้เหรอครับ งั้นเดี๋ยวผมขอส่องกล้องดูก่อนนะครับ ว่ามันมีอยู่ตรงต้นไหนอ่ะอุ้ยเห็นแวบๆนั่นไงครับ ผมเห็นแล้วครับ ผมเห็นแล้วครับ กล่องสีเหลือง
กล้องส่องทางไกลนายนี่น่ารักจริงๆนะเอ็นเดอร์แมน
อันนั้น เลยครับแน่นอนอยู่แล้วครับ ผมเก็บมาจากบ้านเลย เย่เย่ฉันได้กล่องสีเหลืองแล้ว หวังว่ามันจะมีอะไรดีๆอยู่ในกล่องนี้นี่แต่ตอนนี้คือฉันอาจจะต้องล่วงลงไปบนพื้นดินนะทุกคน ไปก่อนนะ bye bye เอาล่ะ คลิปยังไม่จบไปชมกันเลย
ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า
วันนี้เรา Minecraft มีภารกิจหาของขวัญให้เจ้าวักกี้เกิลไปดูกันเลยจะสนุกขนาดไหน
นี่พิกแมนนายคิดว่าขวาหรือซ้ายที่เป็นฝ่ายชนะอ่ะ อืมไม่แน่ใจสิ
แต่ฉันคิดว่าต้องเป็นฝั่งขวาแน่ๆนั่นไงเอ้ยเปื้อนเสื้อนายเลยอะ
เฮ้ยทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยทุบให้ตายซะเลยอืมมันไส้เหม็นเลยเสื้อฉันอุตส่าห์ซักมาหอมๆ
แย่ แย่
ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครสนใจเจ้าวักกี้เลย เฮ้ยสวัสดีเพื่อนเพื่อนวักกี้มาแล้ว
อ้าว
เฮ้ยสวัสดีเราชื่อซอมบี้นะ อ๋อ เหรอเราชื่อวักกี้ วันนี้เรามาจะมาเรียนกับพวกนายแหละ
เจ้าวักกี้โดนหลอก
ตลกชะมัดเลยเจ้าวักกี้นี่เชื่อคนง่ายเนี่ย <laughs> เอาล่ะ มาทำอะไรเหรอวักกี้หอบมันเลยนะสงสัยจะเหนื่อยละสิยืนพักแป๊บนึงก็ได้งั้นมาบอกฉันใกล้ๆก็ได้ว่าจะทำอะไรล่ะวันนี้มีภารกิจอะไรหรือเปล่า
เอ่อพอดีว่าผมจะหาของขวัญให้แฟนผมที่ ชื่อฮักกี้อะครับ
เอาล่ะฉันอนุมัติภารกิจนี้ <clears throat> เราไหมครับทุกคนวันนี้เรามีภารกิจครับของขวัญ ให้เจ้าวักกี้เอาไปให้เจ้าฮัสกี้แฟนของวักกี้
เฮ้ยอะไรอะครับคุณครูไม่ใช่แฟนผมสักหน่อยผมอยากทำให้เลย
แต่นายก็ต้องมาทำนะสเกเลตัน
ครับผม
มาลุ้นกันว่าของขวัญชิ้นแรกของเจ้าฮัสกี้จะเป็นยังไงนะ
นี่เสร็จแล้วครับ
อ่ะเอาไปได้ครับผม ไปได้แล้วนี่คือประตูทะลุมิติไปหาเจ้าฮัสกี้ขอบคุณครับคุณครู เจ้าฮัสกี้ก็รอรออย่างมีความหวังว่า วักกี้จะเอาของขวัญมาให้เธอในวันเกิดวันนี้
อุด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 
อ่ะ
เอาแครอทไปกินเลยนะอุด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  เย้พี่วักกี้มาแล้ว
พี่มีของขวัญมาให้น้องฮัสกี้ด้วยนะลองเปิดดูสิ เฮ้ยออกไปไกลเดี๋ยวได้ไหมเจ้าอูดอูดเขากำลังจะสวีทกัน
เฮ้ยตกใจเลยอะค่ะมันคือตัวตลกนี่นะโอ้ยทำไมพี่วักกี้ทำกับน้องแบบนี้ล่ะ
พี่ขอโทษนะเดี๋ยวพี่กลับไปเอากล่องไม้ก่อน อืมสเกเลตันนายนายแกล้งฉันใช่ไหม
ไม่นะฉันไม่ได้แกล้งนายก็ฉันทำดีที่สุดแล้วโอ้ยจุกจังเลยอะทำไมฉันต้องโดนแหวกมาข้างนอกด้วยเนี่ย
สมควรโดนแล้วนี่ไงคุณครูครับผมขอกล่องใหม่ได้ไหมกล่องเมื่อกี้ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะงั้นได้
Enderman.
งั้นคนที่จะมาทำของขวัญคนถัดไปก็คือ เจ้าเอนเดอร์แมน
หลบไปเดี๋ยวนี้เลยวักกี้เดี๋ยวฉันจะทำของขวัญกล่องใหม่ให้นายเอง
อ้าวเริ่มได้เอนเดอร์แมน
ครับผม เอานี้ วักกี้เรียบร้อยแล้ว เอาไปให้เมียนายสิ
โอเค ขอบใจมากเลยเอนเดอร์แมน หวังว่ามันจะออกมาดีนะ
รีบๆไปเลย
มาแล้วจ้าน้อง ฮัสกี้ พี่เอาของขวัญกล่องใหม่มาให้แล้ว
จริงเหรอคะอืมแต่ว่า น้องไม่อยากได้แล้วอ่ะกลัวว่าของขวัญกล่องเนี้ยมันจะ ตลกอ่ะหรือว่าเป็นสัตว์ประหลาดน่ากลัวเหมือนครั้งที่แล้วอ่ะ
เอาไปเถอะกล่องเนี้ยมันเป็นกล่องที่ดีที่สุดเลยสำหรับน้องนะ
อืมงั้นขอดูหน่อยแล้วกันนะคะ
กลิ่นอะไรอ่ะพี่วักกี้ฮะมีกลิ่นด้วยเหรอ
เฮ้ยแบบนี้มันไม่ใช่แล้วพี่วักกี้ตดเหรอเฮ้ยน่าเกลียดชะมัดเลยอะ
นี่เอนเดอร์แมนนายแกล้งฉันเหรอ ออกไปนอนกับ skeleton เลยไป เฮ้ยมานอนเพื่อนฉันละสิ อ้าว ใช้ไม่ได้เหรอเจ้าวักกี้ ก็ใช่นะสิครับคุณครูใช้ไม่ได้สักกล่องเลยอะเอายังไงดีครับผมต้องการของขวัญวันนี้ซะด้วย อืม งั้นก็ต้องให้คนถัดไปแล้วกัน ซอมบี้เลย ซอมบี้ นายเดินมาหาคุณครูก่อน มานี่มา คุณครูขอบรีฟงานนิดนึง ครับผม
ตอนทำของขวัญอาจจะต้องใส่เงินกับทองลงไปเยอะๆเลยนะรอบเนี้ยห้ามให้ผิดหวังเด็ดขาด
โอเคครับ รับทราบครับผม เจ้าวักกี้ก็ลุ้นอยู่ในใจว่าของขวัญกล่องนี้มันจะเป็นของวิเศษหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นกล่องที่มีสัตว์ประหลาด เราไปลุ้นกันเลย อ้าว เสร็จแล้ว เจ้าวักกี้เอาไปสิ เฮ้ย ทำไมกล่องมันเล็กเงี้ย หนักซะด้วย อืม รีบๆไปสิวักกี้ ครับผม ขอบคุณครับ หวังว่ารอบนี้ฉันจะไม่ผิดหวังนะ
อ้าวพี่วักกี้มาอีกแล้วมาทำไมเนี่ย
อืม
ไม่ต้องมาเลย
เออ พี่ขอโอกาสนะ ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ถ้ามันไม่ดีก็ ไม่ต้องรับพี่เป็นสามีก็ได้
เอองั้นน้องขอเปิดดูก่อนละกันว้าวแหวนเพชรเลยเหรอนี่พี่ตั้งใจมาขอน้องแต่งงานใช่ไหมอ่ะขอบคุณนะคะแหม happy เลยนะเจ้าวักกี้
นั่นน่ะสิ happy เลยนะ
เอาล่ะทุกคน คลิปนี้เจ้าวักกี้กับเจ้าฮัสกี้ก็สมหวังสมปรารถนาแล้ว เดี๋ยวเราไปชมคลิปถัดไปกันเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า ในขณะที่เหล่า Minecraft กำลังนั่งจีบสาวอยู่นั้น ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด อ้าว ทำไมสาวของฉันหายไปล่ะ เกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย
เออของฉันก็หายเหมือนกันอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเราหรือเปล่าตอนนี้ของฉันก็ด้วย
ฮะ ฉันว่าสถานการณ์เริ่มไม่ดีแล้วนะ อะไรกันน่ะคิปเปอร์ นูบอยู่ที่นี่เหรอ แล้วพวกเราเกี่ยวอะไรกับนูบอะ นั่นน่ะสิพวกเราเกี่ยวอะไรกับนูบอะ แล้วนายมีอะไรอีกหรือเปล่า ฮะ เราต้องดื่มน้ำซูเปอร์ฮีโร่นี่เหรอเพื่อแปลงร่างเหรอ
เอ้า มีเรื่องแล้วนะสิแบบเนี้ย
อ้าวนั่นมันเพชรของฉันนี่หลุดไปอยู่กับนายได้ยังไงเนี่ยฮีโร่บายอย่างนี้ ฉันต้องจัดการเอาคืนมาแล้วเปล่านะนี่มันเพชรของแฟนฉัน อะไรนะนายยังจะมาข้ออ้างอะไรกับฉันอีกต้องเจอ อ่ะ มาช่วยแล้วครับคุณครู
พวกผมมาช่วยแล้วครับ
พวกผมมาช่วยแล้วครับ คิดว่าพวกนายมาเยอะขนาดนี้จะทำอะไรฉันได้เหรอ โอ้ย skeleton เกือบจะดีอยู่แล้วเชียวเป็นไงล่ะก็ทำอะไรฉันไม่ได้อยู่ดีเจ้าโครงกระดูก พวกนายนี่มันอ่อนชะมัดเลยอ่ะ
ใครบอกว่าฉันทำอะไรนายไม่ได้นี่ฉันแปลงร่างเป็นไอรอนแมน
อ้อโอ้หมัดหนักเหมือนกันนะเนี่ยเจ้าโครงกระดูกไอรอนแมน ฉันโดนแค่นี้มันจิ๊บจิ๊บนายต้องเจอหนักกว่านั้น
slow motion
นี่อย่ามาทำอะไร
จะไอรอนแมนของฉันออกไปได้เลย
ข้าคือโกแลมเย้เก่งมากเลยโกแลม
เฮ้ยโกแลมหัวนายหายไปแล้วอะแล้วฉันจะรอดไหมเนี่ย
ไอ้บอกว่านายจะรอดเหรอไอรอนแมนไม่มีทางซะหรอก ต้องเจอมือธานอสอันศักดิ์สิทธิ์ของฉันแบบนี้นายทำอะไรฉันไม่ได้แล้ว ว้าวฉันทำสำเร็จแล้วเพชรเม็ดงามสีเหลืองอร่ามทองของฉันมันเกือบจะกลายมาเป็นของฉันแล้วฉันเก่งมากจริงๆเลยธานอส ตัวเองก็ได้เหรอเจ้าธานอสจะเกินไปหรือเปล่า พลังของฉันกลับคือ โอ้ยใครกันเนี่ยมันมาแทงข้างหลังฉันเนี่ยเจ็บชะมัดเลยแต่ว่า เอ๊ะ นั่นมันคุ้นๆเทพเจ้าทอนี่นา
ฉันคือเทพเจ้าทออ้อโอ้ยไม่ทันได้แนะนำตัวเลยอะล่วงซะก่อน
ใครยังกล้ามาขโมยเพชรของฉันไปอีกแล้ว แบบนี้มันต้องเจอ คือสไปเดอร์แมนผู้พิทักษ์เพชรทองให้กับคุณฮีโร่ไปนี่นายขำอะไรอ่ะ
ตลกชะมัดเลยนายมีอะไรออกมาจากก้นนะ <laughs> ตลกอ่ะ
อยากจะโดนบ้างไหมล่ะ
โอ้ยโอ้ยปล่อยฉันนะฉันมองไม่เห็นน่ะเจ้าพิกมาเราออกไปเดี๋ยวนี้
เออบอกแล้วไงว่าอย่ามาล้อเล่นกับฉัน งงกันละสิ งงกันไปไก่ตาแตกไปเลยใช่ไหม ฉันคือฮักผู้พิทักษ์
ว้าว เก่งมากเลยเจ้าฮัก
ลุกขึ้นมาสิ เทพเจ้าธอร์
ฉันลุกขึ้นมาแล้วนี่ไง โอ้ย ไม่นะ
ตอนนี้สถานการณ์ไม่ดีขึ้นเลย เราจะทำยังไงกันดีจะมีชีวิตรอดกับไปใช่ไหมรอดสิ มัน
ต้องรอด โอ้ยโอ้ยกระดูกฉันหักไปกี่ซี่แล้วเนี่ย ฉันยกให้นายแล้วกัน ใจเดอร์แมน ฮะ อยู่ๆฉันก็ได้ มือของเจ้าธานอสเหรอเนี่ย ขอดีดนิ้วหน่อยแล้วกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เปี้ยง
ดังเปี้ยงเลย เอาล่ะทุกคน คลิปวิดีโอนี้ก็จบลงแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเราด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามาดูไปแล้ว บ๊ายบาย